ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวกันนะคะ จบแถวก็ขึ้นโซ่เจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดโซ่เจ็ด เชื่อมต่อตรงที่ว่าสองหลักนี้รวบเข้าด้วยกันค่ะ ตรงที่ตอนแรกเราขึ้นเป็นโซ่สองใช่ไหม นะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่สองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปหลักที่สอง คือสอง สองหลักนี้มันจะรวบเข้าด้วยกันถึงต้องลดโซ่สองลงมานะคะ จากนั้นหลักถัดไปก็ลงปกติ โซ่สาม ตรงนี้ถักเหมือนเดิมนะคะเอามารวบเข้าด้วยกัน โซ่สาม จากนั้นตรงนี้หลักแรกขึ้นปกติ แล้วต่อไปสองกับสามจะรวบเข้าด้วยกันก็คือสองหลักรวบ นะคะมันจะเป็นทรงโค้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 งเข้าหากันแบบนี้นะคะ ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะอันนี้จะเป็นโซ่เจ็ดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวไม่ได้ลงไม่ได้ลงในช่องใหญ่อย่างนี้นะแต่จะลงตรงกลางอันนี้จะพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ จะลงตรงโซ่ที่โซ่เจ็ดก็ต้องเป็นโซ่ที่สี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ตรงกลางนะคะ ลงเข้าไปในโซ่เลยปลดทีละสองจนหมด แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งลงที่จุดเดิมค่ะ ค่ะมันจะเป็นคู่กันตามด้วยโซ่สี่ค่ะ แล้วข้ามมาฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่งหลักที่สองปลดหนึ่งก็คือสองหลักรวบเข้าด้วยกัน หลักที่สามปกติ โซ่สาม ถึงตรงนี้ก็ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่งหลักที่สองปลดหนึ่งด้านนี้ โซ่สาม หลักแรกถักปกติ แล้วก็หลักที่สองกับหลักที่สามรวบเข้าด้วยกัน จากนั้นก็โซ่สี่ ทำเหมือนเดิมนะคะพันสองครั้งลงตรงกลางหนึ่งสองสามสี่ ปลดทีละสองจนหมด อีกหลักหนึ่งค่ะ ลงเหมือนเดิมที่เดิม โซ่สี่ นะคะทำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งกับสองรวบเข้าด้วยกัน หลักนี้ปกติ โซ่หนึ่งสองสาม แล้วก็รวบเข้าด้วยกันหนึ่งกับสอง โซ่หนึ่งสองสาม ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ถักปกติก่อน สองกับสามรวบเข้าด้วยกัน เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ถักวนไปค่ะ ค่ะ เรามาจบแถวนี้กันนะคะ เดี๋ยวขอลงหลักที่สองก่อน หลักที่สองเราจะปลดให้เหลือแค่สอง สอง อ่า สองห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พันเข็มสองครั้งลงมาตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ ค่อยๆปลดไปทีละสองแบบนี้จนหมดนะคะ จนหมดแบบนี้นะคะ ขึ้นแถวถัดไปโซ่สี่ค่ะ แล้วก็พันเข็มสองครั้งเราจะลงหลักที่สองก็คือลงที่ตรงช่องเดิมเนี่ยค่ะ ตรงนี้ นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันเหมือนกับว่ามันสอง สองหลักเนี่ย สองหลักบนอยู่ตรงหลักข้างล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่สี่ แล้วตอนนี้ก็ถัก สองหลักรวบนะคะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สองปลดหนึ่ง รวบเข้าด้วยกัน จากนั้นนะคะในช่องตรงนี้เราจะลงไปสองหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ลงไปหนึ่งหลัก ช่องถัดไปลงไปสองหลัก แล้วเจอตรงนี้ก็สองหลักรวบเข้าด้วยกัน หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สองปลดหนึ่ง แล้วก็รวบเข้าด้วยกันแบบนี้ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่สี่ พันเข็มสองครั้งค่ะ ลงไปที่ หลักแรก หลักที่หนึ่ง แล้วก็ลงไปหลักที่สอง เอ่อ ก็คือสองหลักลงในหลักเดียวกันแบบนี้ค่ะ ตามด้วยโซ่ห้า พันเข็มสองครั้งก็คือลง สองหลักลงในช่องเดียวกัน นะคะ โซ่สี่ นี่คือ นี่คือได้หนึ่งลายของ ตรงนี้มาแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเชื่อมต่อเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนาะ ต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะ สองหลักรวบ ในช่องลงไปสองหลัก แล้วก็ตรงนี้ลงไปหนึ่ง ในช่องลงไปสอง ตามด้วยสองหลักแล้วก็รวบเข้าด้วยกัน แล้วก็โซ่สี่ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ พอสองคอ ลงไปสองหลักในช่องเดียวกัน โซ่ห้า ก็ลงสองหลักในช่องเดียวกัน โซ่สี่ นี่ค่ะ งานก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ เราขึ้นตรงสองหลักตรงนี้เสร็จ สองหลักตรงนี้เสร็จนะคะ แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้าแล้วก็มาเชื่อมต่อตรงโซ่สี่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราจะขึ้นโซ่สี่ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พันสองครั้ง
Two, dip it up, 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 up. Yes, yes, yes.
แล้ว ก็ขึ้นหลักที่สอง ขึ้นหลักที่สองที่ช่องโซ่ค่ะ แล้วก็ไปหลักถัดไป มันจะได้ทั้งหมดสามหลักแบบนี้นะคะ จะได้ทั้งหมดสามหลักเนาะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สี่ แล้วก็หลักที่หนึ่งกับสองก็ รวบเข้าด้วยกัน แล้วก็หลักถัดไปนะคะ เป็นปกติหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สองหลักสุดท้ายเราจะรวบเข้าด้วยกัน รวบเข้าด้วยกันจะเป็นเริ่มต้นกับสุดท้ายนะคะ ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ อ่า ตรงนี้ ตรงหลักแรกเราจะลงไปหนึ่งหลักพอ แล้วก็หลักถัดไปเราจะลงไปสองนะคะ รวมกันก็จะเป็นสาม นี่ค่ะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง คือเราจะพันหัวเข็มสองครั้งตลอดทั้งแถวนะคะ ยกเว้นตรงที่เป็นลายแบบนี้นะคะ จะเป็นพอหนึ่งคอนะ แล้วก็เราลงตรงกลางตรงนี้เลย เดี๋ยวจะลงตรงกลางเลยนะ มันจะได้ไม่เลื่อน ลงไปสองหลักค่ะ ตามด้วยโซ่สาม ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หลักนี้ลงไปสอง แล้วก็ถับตัดไปแล้วก็ลงไปหนึ่ง ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ พอถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะสองหลักรวบเข้าด้วยกัน แล้วก็ ถักปกติค่ะหนึ่ง สอง แล้วก็สาม จากนั้นก็สุดท้ายก็สองหลักรวบ เนี่ยค่ะ โซ่สี่ ทำเหมือนเดิมนะคะ ลงไปหนึ่งหลัก ต่อไปลงไปสองหลัก โซ่สาม ลงตรงกลางค่ะสองหลัก โซ่สาม ถัดไปก็ลงสองหลัก หลักนี้ลงไปหนึ่ง ตามด้วยโซ่สี่ เนี่ยค่ะงานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมันก็จะถักแบบนี้วนไปนะคะ ก็จะมีให้เราจำแค่หนึ่งลายแล้วก็สองลายแบบนี้แค่นี้นะคะ อันนี้ก็ถักวนไปค่ะ ค่ะจบแถวนี้นะคะก็ โซ่สามแล้วก็เชื่อมต่อนะคะตรงจุดเริ่มต้น จากนั้นเราจะขึ้นโซ่สี่ เหมือนเดิมนะคะพันสองครั้งแล้วก็ลงไปหลักถัดไป หลักที่สอง พันสองครั้งลงไปหลักที่สาม นะคะ จะได้สามหลักนะคะตามด้วยโซ่สี่ค่ะ จากนั้นตรงนี้นะคะเราจะถักห้าหลักรวบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะห้าหลักรวบเข้าด้วยกัน หลักที่หนึ่งปลดหนึ่ง หลักที่สองปลดหนึ่ง หลักที่สามปลดหนึ่ง หลักที่สี่ปลดหนึ่งแล้วก็หลักที่ห้าค่ะ ปลดหนึ่งเราจะรวบเข้าด้วยกัน โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะไปทีละหลักพันหัวเข็มสองครั้งนะ ไปหลักที่หนึ่ง แล้วก็ไปหลักที่สอง ไปหลักที่สาม โซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปที่ตรงหลักแรกลงไปสองหลักนะคะ แล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ โซ่ห้า แล้วก็ ไปหลักถัดไปลงไปสองครั้งนะคะ โซ่สาม จากนั้นตรงนี้ก็ลงไปทีละหลัก เนี่ยค่ะ ตามด้วยโซ่สี่ ตรงนี้เราจะลงห้าหลักรวบเข้าด้วยกัน หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า รวบเข้าด้วยกัน โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ นี่ค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ลงไปทีละหลัก โซ่สาม แล้วก็ตรงนี้จะลงไปสองหลัก โซ่ห้า แล้วตรงนี้ก็ลงไปสองหลัก โซ่สาม แล้วก็ไปทีละหลักเลยค่ะตรงนี้ โซ่สี่ นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักวนไปค่ะ ค่ะ แล้วก็จบแถวนี้กันนะคะ โซ่สาม แล้วก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่สี่ ถักเหมือนเดิมค่ะ พันสองครั้งลงไปที่หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สาม ตามด้วยโซ่สาม แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ไปตามหลัก จากนั้นก็โซ่สาม แล้วก็ลงไปที่หลักแรก หลักแรกลงไปสอง แล้วก็ลงไปหลักถัดไป มันจะได้ทั้งหมดสามหลักแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม แล้วก็ลงไปที่ตรงกลาง ตรงที่เป็นโซ่ตรงกลางนะคะ ลงไปสองหลัก โซ่สาม จากนั้นก็ ไปหลักถัดไปลงไปหนึ่ง ถัดไปลงไปสอง โซ่สาม นะคะ งานมันก็จะค่อยๆขยายออกไปแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ถักไปตามหลักเหมือนเดิม โซ่สาม เราจะข้ามมาฝั่งด้านนี้ ถักไปตามหลักของเขาเลยนะคะ โซ่สาม นะคะงานจะเป็นลักษณะนี้ นี่คือลายที่หนึ่งต่อไปเราจะขึ้นไปลายที่สองนะคะ ตรงนี้หลักแรกก็ลงไปสอง หลักถัดไปลงไปหนึ่ง ตามด้วยโซ่สาม แล้วก็ตรงกลาง ลงไปสอง โซ่สาม ตรงนี้ก็ลงไปหนึ่งหลัก ถัดไปลงไปสองหลัก โซ่สาม อย่าลืมนะคะทั้งแถวมันจะพัน ด้วยพอสองคอนะ พันหัวเข็มสองครั้งนะ แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สามนะคะ งานจะเป็นลักษณะนี้ลายที่หนึ่งลายที่สอง จากนั้นนะคะก็ถักวนไปจนจบแถวเลยค่ะ